ผมชื่อกิตภาสใจอ่องครับ ตอนนี้อายุ สิบเก้า ปี ตอนนี้ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่ University of Otago ครับ เรียนจบที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ คือผมคุณพ่อคุณแม่แนะนำ CCSC มาครับ ซึ่ง CCSC ก็แนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า Foundation ของที่ประเทศ New Zealand ซึ่งโปรแกรมนี้สามารถช่วยทำให้ผมสามารถเข้าศึกษามหาลัยต่อที่ประเทศ New Zealand ได้ง่ายขึ้นครับ โดยเพียงแค่ถ้าผมสามารถเรียนจบโปรแกรมนี้ได้ผมก็สามารถเข้ามหาลัยได้เลย ก็อย่างแรกก็เลยคือสองสองวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานสำหรับเด็ก international แล้วก็แล้วก็อีกตัวแปดวิชาจะจะจะขึ้นอยู่กับสายที่คุณต้องการเรียนอย่างเช่น ธุรกิจ สายวิทย์ หรือว่าจะเป็นสายภาษาก็ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับคุณเลยครับ คุณสามารถเลือกได้
แล้วตอนนี้น้องเรียนคณะอะไรอยู่ที่โอทาโก้ค่ะ
ตอนนี้ผมเรียนอยู่ Bachelor of Commerce หรือว่าหรือว่าบริหารธุรกิจครับ เอก Finance ครับ ทุกคนนั้น friendly มากรวมถึงอาจารย์ อาจารย์ทุกคนค่อนข้างจะเปิดรับความความคิดเห็น แล้วก็ถ้าสมมติเด็กถามอาจารย์ก็จะมีเวลาให้แบบเด็กไปถามอาจารย์ค่อนข้าง friendly ครับ แต่ละคน รวมถึงเพื่อนๆรอบๆ ก็ค่อนข้างที่แบบเป็นมิตรพอสมควร สามารถขอความช่วยเหลือได้ แล้วก็ แล้วก็รวมถึงที่มหาลัยก็มีแบบมีคลับที่สามารถแบบเราหามารถหา community ต่างๆ มาพูดคุยแล้วก็ แล้วก็หาเพื่อนฝูงได้ครับ
แล้วก็ตอนที่เราเรียนอยู่ที่เอ่อโอทาโก้เงี้ยช่วยบอกหน่อยว่าเออเราเราอยู่พักอยู่ที่ไหนแล้วก็เอ่อที่พักเราอ่ะเออมีอาหารอะไรบ้างแล้วก็เดินไปโรงเรียนง่ายแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อโอเคครับ ก็ ก็ในปีแรกที่ผมเรียน Foundation ผมพักอยู่กับ host host ก็ทำอาหาร เอ่อแทบทุกชนิดเลยครับ มีทั้งอาหารฝรั่งแล้วก็อาหารที่แบบแนว Asian นะครับส่วนปัจจุบันผมอยู่หออาหารค่อนข้างจะคล้ายกัน แต่ว่า ข้อดีของที่หอก็คือคุณ เขาจะมีแบบตารางค่อนข้างเขียนมาเคลียร์ครับว่าแบบเออวันนี้เราจะมี อย่างนี้อย่างมี มีข้าวหรือมีสปาเกตตี้ในมื้อไหนอะไรแบบนี้ครับ ส่วนเรื่องเรื่องเรื่องสถานที่การเรียนก็หอปัจจุบันผมอยู่ในหอโรงเรียนชื่อ University College หรือชื่อย่อว่า Unico ปัจจุบันผมเรียนอยู่ในธุรอยู่ในสายธุรกิจใช่ไหมครับ ตึกของผมก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลยอารมณ์เหมือนผมตึกหออยู่ทางซ้าย ตึกที่ผมเรียนก็อยู่ทางขวานะครับ ผมเดินข้ามไปก็ถึงแล้ว คือผมคิดว่า ถ้าคุณสามารถ ถ้าคุณมีความสามารถเรื่องมีทักษะภาษาอังกฤษค่อนข้างที่แบบ พอสมควรผมเชื่อว่าคุณสามารถเรียน Foundation เพื่อผ่านเข้าไปเรียนในมหาลัยได้ครับ ผมคิดว่าไม่ยากเกินไป แล้วก็ผมคิดว่า Foundation และนั้นเป็นโปรแกรมที่ดีจริงๆครับ ซึ่ง CCSC ก็ช่วย แนะนำให้เราไป สามารถปูทางแล้วก็ช่วยแนะนำเราไปเรียนกับโปรแกรมนี้ได้ง่ายได้ได้ครับ ซึ่งสามารถทำให้เราได้รับโอกาสในการเรียนที่ดีขึ้นครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ